ครับเพื่อนๆ มาทำการฟื้นฟูแบตเตอรี่เจลลูกนี้กันครับผม แบตเตอรี่เจลลูกนี้ สิบสองโวลต์ หกสิบห้า แอมป์ฮาวนะครับ แบตเจลที่ใช้กันมานานประมาณ สอง ปีแล้วแบตมันก็เสื่อมนะครับผม เดี๋ยวจะลองทำการฟื้นฟูดูนะครับผมว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับผม วิธีการเลือกแบต เจลนะครับมาฟื้นฟูนะครับ ก่อนอื่นต้องเอามือลูบดูก่อนนะครับผม ภายนอกต้องไม่บวมแล้วก็ไม่แฟบนะครับผม แล้วก็ทำการวัดแรงดันดูนะครับผม ลูกนี้นะครับแรงดันอยู่ที่ เก้า จุดเก้าแปด โวลต์นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ วัดค่า ซี ซี เอ ครับ แรงดันก่อนการก่อนทำการฟื้นฟูนะครับผม ซี ซี เอ อยู่ที่ สามสิบ ซี ซี เอ นะครับ แรงดันอยู่ที่ เก้าจุดเก้าห้า โวลต์นะครับผม แล้วก็ค่าความต้านทานภายในอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ห้า โอห์มนะครับ เราจะเปิดฝานะครับผม เปิดฝาสองฝานี้นะครับผม แล้วก็ทำการเติมด้วย น้ำกลั่นครับ ยี่ห้อนี้ครับผม บี โอ บี โอ บี โอ นะครับผม น้ำกลั่นเติมแบตเตอรี่นะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดฝากันครับ วิธีการเปิดฝานะครับ ใช้ ไขควงนะครับ แกะเลยนะครับผม งัดเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้มีแก๊สนะครับผม มีแก๊สพุ่งมาแล้วก็ เซลล์นี้นะครับ แบตเจลพวกนี้มันจะมี ทั้งหมดอยู่ หกเซลล์นะครับผม ก็คือ หกเซลล์นี้จะทำการอนุกรมกันนะครับผม เซลล์หนึ่งก็ สองจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ หกเซลล์ก็อนุกรมกันก็ได้แรงดัน สิบสองจุดหก โวลต์นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ เติมน้ำกลั่นเข้าไปนะครับผม ผมจะเติมเข้าไปช่องละสามสลิงนะครับผม ครับผม หลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผม เดี๋ยว กลับมาวัดค่า ซี ซี เอ ให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับผม ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับเพื่อนๆผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับผม เราก็จะมาชาร์จด้วยเครื่อง สลายซัลเฟต ตัวนี้นะครับผม เพราะว่าคลื่นเขาจะออกมาเป็นคลื่นพันนะครับผม เพื่อสลายซัลเฟตนะครับ แรงดันนะตอนนี้อยู่ที่เก้าโวลต์นะครับเราก็ ปรับแรงดันขึ้นไปนะครับผม เอากระแส ที่ยี่สิบแอมป์เลยนะครับผม เพราะว่าเราฟื้นฟูแบตเตอรี่เราต้องใช้แอมป์จริงนะครับผม แล้วก็ เปิด คลื่น ฟักยกเลี้ยงกระแสนะครับผมประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ฟักกระแทกเข้าไปนะครับผม แล้วก็เปิดคลื่นความถี่ครับเข้าไปนะครับผม แรงดันตอนนี้เปิดขึ้นความถี่มันก็อยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสามโวลต์นะครับผม เอาให้ได้สักสิบสามโวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับ รอประมาณสัก ชั่วโมงนึงครับเดี๋ยวมาดู แรงดันกันครับผมว่า แรงดันจะได้สักเท่าไหร่นะครับผม ครับผมผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมก็มาวัดค่า ซี เอ กับค่าโวลต์กันครับว่า มันจะ ขึ้นสักเท่าไหร่นะครับผม มาวัดค่ากันครับผม ตรงนี้แรงดันขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ นะครับผม ซี เอ ขึ้นมา หกสิบ ซี ซี เอ นะครับผม โอห์มลดลงมานะครับที่ ห้าสิบ โอห์มนะครับผม เดี๋ยวเราจะชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเช้านะครับผมว่า แต่ เราจะปรับกระแสชาร์จลงมาที่ประมาณ สิบ แอมป์นะครับผมชาร์จทั้งคืนนะครับผม เดี๋ยวมารอดูกันครับว่า แบตเตอรี่ลูกนี้ จะฟื้นฟูได้หรือไม่ครับผม ครับผมเราก็ทำการชาร์จทั้ง มาทั้งคืนนะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม กระแสชาร์จอยู่ที่ประมาณ สิบ แอมป์นะครับผม เดี๋ยวเรามาวัดค่า ซี ซี เอ กันครับผมว่าจะได้ ขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับ ครับเพื่อนๆครับค่า ซี ซี เอ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เอ นะครับ สิบสองจุดห้าแปด โวลต์นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสามจุดหกหนึ่ง โอห์มนะครับผม เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับว่า จะได้สักเท่าไหร่นะครับผมครับเดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม อ่าปล่อยแบตทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดค่า ซี ซี เอ กันครับผม ครับ ซี ซี เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซี ซี เอ นะครับ สิบสองจุดห้าห้า โวลต์นะครับ โอห์ม ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับ เพื่อนๆ ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆ ถ้าอยากฟื้นฟูแบตเตอรี่แบตเจลนะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะครับผม วิธีวิธีการเลือกหาแบตมาฟื้นฟูนะครับ เพื่อนๆต้องลูบดูนะครับ แบตต้องไม่บวม แล้วก็ไม่แฟบนะครับผม แล้วก็เปิดฝานะครับ ทำการ เติมน้ำกลั่นนะครับผม ไม่ใช่น้ำกรดนะครับ น้ำกลั่นนะครับผม ประมาณ เติมเติมให้มันชุ่มอะครับผม ก็จะฟื้นฟูก็ประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับว่าคุ้มหรือเปล่านะครับผม เพราะว่า บางลูกมันก็ฟื้นฟูไม่ได้นะครับ เสียค่าไฟเปล่าๆนะครับผม เสียเวลานะครับ ก็เลือกลูกที่มันดีๆนะครับ มาฟื้นฟูนะครับสำหรับ ในการลดต้นทุนนะครับ ในการซื้อแบตใหม่ก็ ให้เพื่อนๆพิจารณาดูนะครับผมว่าคุ้มหรือเปล่านะครับผม สำหรับผมมองแล้วว่าการฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยต้องเราต้องเลือกแบต ที่ดีนะครับผม แบตที่ ถ้าจะให้ดีก็แกะฝานะครับส่องดูข้างในก่อนนะครับว่า แผ่นธาตุข้างในมันยังโอเคอยู่หรือเปล่าครับ สำหรับการฟื้นฟูแบตเตอรี่เจลนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับผมจะทำการฟื้นฟูแบต ลูกนู้นนะครับผม แบตเตอรี่ เป็นแบตน้ำนะครับผมแบตตะกั่วกรดนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ